อยู่นู่นนะครับนู่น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 ใช่ไหม
ไหนว่าไม่เห็นอีกเลย
เนี่ยโดดอยู่เนี่ย
ไม่เห็นอ๋อเห็นอะไรละโหโคตรไกลเลย
โอ้โหเออแบบหนึ่งอันหนึ่งเอาแบบ ไม่เอาสปิริตดีกว่า ไม่เอา spirit control เหมือนเสียงเกม อือหือก็ว่าอยู่เบาจังเสียงเกม ผมมาอย่างมิดนะใจเย็นๆ จัดเอาไงดีใจ
โอเคปักก็ไม่อยากจะจุจี้คืออยากขับติดไปไกลหน้าเมื่อกี้เคยว่าไปแล้ว
หลายรอบแล้วเนี่ย
แบบแรปอีสตาวครับใครเคยดูครับ
<laughs> ไม่เคย ไม่จบสักที
เอาดัง เอาดังจะตาย
เออ เอกติดตาม channel อยู่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ไม่ค่อยได้ดูฮะ แต่ว่ามันเวลาช้าจังเลย ฮะ
สามสิบเออวินาทีนะโอเค
ใช่ นานมาก
เราจะ
ฮะ
เอาไง
เอาไง
หนี
กลางไหม <laughs> ไม่เสี่ยงเอาหนีไหมล่ะ หนีเนาะ
หนีหนี
สอง
ดู
หนึ่ง go
โก้
วิ่งแล้ว อืมเก็บดาบ
เดี๋ยวเราต้อง
ตามแผนเก็บดาบ
เก็บดาบ เดี๋ยวมันจะฆ่าเรา
<laughs> โอ้โห เอากด กดกล่องไม่ได้
ไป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 
ไปไหนดี
นี่ตามมา
วิ่งตามแล้ว วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว ตาม
เราต้องไปที่คนที่
ตามติดติด
คนที่ไม่ไป
อืม อะไร
เออ
เออ โหเน็ต
พูดว่าอะไรวะ
เน็ตทูมูฟนี่ อือหือ ไม่ ไม่กระตุกเลย ตอน เอ เอส นี่ โอ้โห แมปไม่โหลด โอ้ย
นี่คือ เอ เอส นี่คือไม่ได้เปิด render map
อ๋อ เออ ก็จริง
แต่ โคตรลื่นอ่ะ
ใช่ ลื่น อ้าว เอวิ่งนำละ อยู่ไหนล่ะ เอิมจัดการคนนี้จัดการคนนี้
นี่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  เราเจอเจอเจอหินละ
จัดการ เอ้า อื้อหือ จะวิ่งเหรอ วิ่งเหรอ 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 ตามตาม
โอ้
อะไร จี ที เอ เอาไปเผาทิ้งเลยเนี่ย อื้อหือ ใครวะ เอ้ย
เอาไปเผาทิ้ง
อืมอืม เผาทิ้ง ตีทิ้ง ทุบทิ้ง อืม ตายครับ จีที
เย็นเด้
เอ อ่า ได้อาหารแล้ว ไอ้
เอก เอาอาหารไหม
ฮะ ยังไม่หิวอ่ะ เพิ่งกินเมื่อกี้เอง
โอ้สกิลเลอร์ครับ
อ่า มีจัดการแล้วไป เขาไปไหนแล้วล่ะ
เอ้ยไอตรงนี้ ไอตรงนี้เคยมีประวัตินะอย่าไปลงเดี๋ยวตกไอ้นั้น
ตกอะไรอ่ะ
ไอ้มันมีนั้นอยู่อ่ะเป็นกระจก
What
แต่มันไม่มีตัวคุมอ่ะไอ้ตรงเนี้ยตรงแม่น้ำเนี่ย
อ๋อ สุดแมปอะไรอันนี้
เอ็กเอ็กซี ซีทีหนึ่งดิขอเนี่ยซีทีหนึ่ง
อ้าว อยู่ไหนละ อ๋อ
ซีซีโอเคจะ
สงสัยอาหารบั๊ก
หามันบัก
อ๋อ
โอ้ตีสโลเนี่ยเลย
ว่า อ้าว
เอาเก็บไม่ทันโอ้โห
อะไรอ่ะ โอ้ ดูมิสเตอร์สเกเลอร์อะไรเนี่ย จัดการหลายคนละ
เลย เขาโหดนะ
ว่าไง ใช่ เขาโหดมาก ไปไหนดี ไปไหนดี
เดี๋ยว
เอ้ยหีบหีบอยู่นี่นี่ว่า
เอาแป๊บเราแป๊บ
เอ
โอ้โหเก่งเลย
อ
จุนจี้
ไม่จบสักที
มีอาหารบอก
ฮะ
ได้แครอทคนเดิมเพิ่มเติมคือความอร่อย
ขนมปังป่ะแล้วเนื้อ ขนมปังหรือเนื้อ
โอเค
เอา
เอาเอาขนมปัง
เฮ้ยมีคนมามีคนมีมีคนมา
ไม่มีคนแอบย่อง
ไม่ย่องแล้วแหละ
จัดการเลยจัดการ
จัดการสิจ๊ะ แบบนี้ต้องดักปล้น
ไปสองคนเลยจะไหวไหมเนี่ย ไหวป่ะ เฮ้ยระวังระวังอ๋อ
อืม อืม
โอ้เอกนี่หมาโหดนะครับ
เซิร์ฟเอกเน้นพี
ขอ
วี พีเอ้าลั่นเป็นไงล่ะเซิร์ฟเอกเน้นพี
คน เอกนี่จะปรับเป็นเป้าหรือปรับเป็น
วี พี เอกก็ได้ฝึกนะ ฮะอ๋อเป็นนั้นเป็น
จะปรับเป็น
นิ้วนิ้วแบบเป็นใช้นิ้วนั้นนะ
อ๋อ
เป้า
นึกว่าปรับเป็นเป้า
เป้าไม่ถนัดเป้าไม่ถนัดเอาอาหารหมดเอ้ยมีอยู่มีอยู่มีอยู่ โอเคเอา เอิม
โอเค
ไปลองไปกลางปะไปกลางไหม
ปะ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 
ปะปะปะ ปะปะปะ
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งเจอเจอหีบแป๊บนึง
วอต อ๋อเจอหีบ
โอเคมี ชุดเหล็กนะครับผม
อ้าวอาหารนี่ก็มีอยู่นี่ว่าคิดว่าหมดแล้ว
เอาว่าเอาชุดเหล็กไหม
ฮะ
เอาชุดเหล็กว่ามีมีชุดเหล็ก
มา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 
มีกางเกงครับ เอาเหล็ก
เอ้ย เอาสองอันเลย
อ้าว healer ตาย
<laughs> อ้าว
healer ตาย
ค่ามาก
ไม่
ไม
อุตส่าห์ตาม่มาจาก เฮ้ยเจอคน
อืม
เฮ้ยโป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 
วอดโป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 โอ้ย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 สวัสดีครับ
โป โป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  โปโป
โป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 โอ้ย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 ลั่นลั่นลั่นอ้าวหนีเหรอหนีเหรอ
โอ้โห ไม่ต้องตามเดี๋ยวมันจะฆ่าเรา
เก่ง อ้าวไม่ต้องไม่ต้องตามมันก็มาเอ้าชี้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 
ทำไม เป็นเดอะแฟตป่ะเนี่ย เดอะแฟต
อ้าวเป็นไงเป็นไง
อ้าว
อ้าวชุดเบกกี้หายเสื้อ
อ่ะ
หาที่ซ่อนตัวดีไหมเนี่ย หัวใจ
เดอะแฟต
เอ้ย
ขนาดมาเอจีที่ไม่มีคนไทยยังมี
เออ
โปร
โปรยังไงเจอเอกไปก็เรียบร้อย
นี่ ครับ
โมโม
เอกกี้คนเดิม
โมซะหน่อย
ความโหด
อย่าลืมโมกัน
โมโมโม
อย่าลืมโมกันนะครับ
โม โอเคกลับ เอ่อ ล็อบเอ้ยไม่ใช่กลับกลางแต่ก็กลับล็อบบี้ซะละ
เออ
อันนี้ใช่กลางไหมเนี่ย
ฮะ มั่ว
เอาไม่ใช่กลาง
ฝั่งนู้นหรอกอือหือ
โอ้ยเราอุตส่าห์มา ถึงว่ามันคุ้น
คุ้นๆด้วยนะ เอาแล้วกลางไปฝั่งไหนวะ ข้ามนี้ไปป่ะหรือไงใช่ป่ะ
เออใช่เราข้ามมา
ใช่ไหม เออเอกใช่ป่ะ ที่รู้ว่าข้ามภูเขามา
ใช่
เอ๊ะใช่เหรอ
ที่เราข้าม
เอ้ยต้นไม้นี้แป๊บเดียวหลงทางละ
ใช่ เบื่อโอเคปากแล้วก็ไม่อยากจะจนจริง
เพลงนี้ไม่จบไม่จบ
รัก
เอาหมวกไหมหมวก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 
มากเลย
โอเค
เรียบร้อยครับครบชุดแล้ว
What
เอาเอาเสื้อหายโอเคเรียบร้อยครับผม
ไหน ยังไม่ใส่เสื้อเลยนะ
โอเค ใส่แล้ว
ไหนขอสกิดยัง
อ้าวยังไงอ้าวเสื้อเสื้อหลุดอ้าวหมวกหายอีกแล้ว
เอา ฮืออ๋อนี่ใส่แล้ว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 
เน็ตไปแล้ว ใส่หมวกยังหมวกยัง
ใส่หมวกแล้ว เออเนี่ยหมวกใส่แล้วโอเค
อ๋อ
แป๊บหนึ่ง
ไปเอากลางไว้ทางไหน
ไหนว่ากลางไปทางไหน นี่ป่ะ นี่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 เออ
โอเคใช่แล้ว
ก็เข้าอุโมงค์
มี people
ไหนมีคนเหรอ
ไม่มีไม่มี
ว่า
people เลย
เหลือกี่คนวะเนี่ย เอิมเหลือหกคน โอ้เอกกี้คลีนนิ่ง เอกกี้ทำความสะ
กี่โหดไม่ได้ฆ่าแล้ว
ทำความสะอาดเนาะโอ้ยเน็ตเน็ตโอ้ยอืม
เอ้มันจะเป็นที่แล้วไหมแบบเปิดกล่องปุ๊บหลุดเลยแบบเนี้ย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ใช่ แบบ แบบมันชี้แล้วมันขยับไปช่องอื่นอะไรเนี้ยกินอาหารยากยาก
เออเจอเค้ก
เอกก็มีอันหนึ่งเก็บพวกนี้ดีกว่า เราเก็บดาบไว้เดี๋ยวมันเอามาฟาด
เดี๋ยวมันมาฟาดเราตามไม้ก็ไม่เว้น
เออ ใช่
ฟาดเราตายได้
ใช่
ถ้ามันติดสโลเนตไม่หายจริงเลย
เอ้าแต่ก็วิ่งได้ใช่ปะ
ใช่ใช่
เออแต่ก่อนก็เออเหมือนกันแล้ว
บัก เออมีไฟแก๊สแล้ว
อืมเดี๋ยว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 โดนพวกตัวเอง <laughs> โดนพวกตัวเอง
ระวัง ระวังคนไว้ให้ดีเดี๋ยวมันจะมาตุยหลังเรา
เออเข้าข้างหลังอะ
เป็นอาเบะ
<laughs> ไม่เห็นมีใครมาเลยวะ
รถถังเนี่ยมีคนอยู่เนี่ยคนต่างประเทศ
นะ รู้แล้วรู้แล้วว่ามีคนต่างประเทศไม่มีใครเดินมา
ภาษาอะไรวะภาษาสเปนเนี่ย
ใช่มั้ง
รู้เลย
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันฮะ
ว้าวตาย
<coughs> เจอหีบหีบมัมมัมมาเอ้ยนี่เจอคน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 บุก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 ต้องเข้าไปฟันเอ้ยจะจะเดดแมทแล้วอันนึง
มาแบบ เรียบร้อยฟันเลยฟัน โอเคโอเค
เดี๋ยวกินอาหารแป๊บ
เอ้ยเอ้ยเด็ดแมทเด็ดแมทฟันฟันฟันเอาฟันฟันฟันเอาฟันฟันฟันเอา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 
เอ้า เฮ้ย เอา
ฟันมัวเลยโอ้โหโอ้โห
โอ้ยเน็ตเน็ตเน็ตเอาเน็ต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 เอามันลงแล้วฮึมองไม่เห็นคนนะฮะเอ้ย
จุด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  โอ้โอ้โอ้
มองไม่เห็นคนโอ้ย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 มองไม่เห็นคนนะโอ้ย เอ้า
เดี๋ยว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 อุ้ยตกตกอ่ะ
อ้าวมองไม่เห็นคน
เออ อ่ะ
เวรกรรม
เย่
ชิดแล้ว ชิดชิดชิด โอ้ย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 
เหลือหนึ่งคน
กดมั่วเลยแล้วกัน อะไรวะ ไม่เห็นคน บัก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 มาแรงมาแรงมาแรง มาแรง ไหนวะ รอตกลาวาได้ไหม
มันเหลือหนึ่งคน
<laughs>
เลยยอมแพ้ไปเลย
มันอยู่ไหนอะ เอ้า เอ้า เออ ตีเลยมามาตีเลย เออ โอ้ย ก็แพ้เลย <laughs> มันบั๊กครับ มันบั๊ก มันบั๊ก อือหือ พี่เกมก็ไม่ได้มา
ใช่
<laughs> โอเคอะจบเลยปะ
เดี๋ยวได้ โอเคจบเลย
อ่ะ เบกกี้จบสิ
เอาจบเลยจบเลย
เอาจบดิอ่ะ
อ่ะพูดเลย
พูดเลย
โอเคก็ สำหรับวันนี้ครับก็มามาเล่น เอ่อ Survival Game นะครับกับ
เอ้า
มิสเตอร์ เอกกี้ วาย ที นะครับอ่าก็ นะ <laughs> นะ
นะ
โอเคครับก็นะก็อย่าลืมครับกดไลค์ครับและกด Subscribe หรือปุ่ม
กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
หรือปุ่มติดตามเองครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองครับก็
กดรับ กดรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ
อย่าลืมกดให้
กดรับการแจ้งเตือนด้วยครับ
อย่าลืมกดให้มิสเตอร์เอกกี้นะครับอ่าก็นะ
ครับ รับการแจ้งเตือนด้วยครับ
ประมาณนี้ครับก็
รับการแจ้งเตือนด้วยครับ
อ่า อ่า <laughs> โอเคครับก็
<laughs>
สำหรับวันนี้ครับก็บ๊ายบาย
บาย อ้าว กดตรงไหนวะ เอาหู